เพราะว่ายิ่งเราฉีดโบถี่ มันจะไปกระตุ้นแอนติบอดีในร่างกายทำให้เราเสี่ยงที่จะดื้อโบได้ มีคำถามที่หลายคนสงสัยเรื่องของการฉีดโบนะคะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราฉีดโบริ้วรอยแล้วอาทิตย์หน้าเราไปฉีดโบกรามได้ไหม จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ายิ่งเราฉีดโบถี่มากๆเนี่ยมันจะไปกระตุ้นแอนติบอดีในร่างกายทำให้เราเสี่ยงที่จะดื้อโบได้ ดื้อโบก็คือการฉีดไปแล้วไม่เห็นผลค่ะ ฉีดริ้วรอยไปริ้วรอยยังเยอะเหมือนเดิม ฉีดกรามไปกรามก็ยังใหญ่เหมือนเดิม ระยะเวลาที่แนะนำนะว่าควรจะเว้นห่างในแต่ละรอบเนี่ยก็คือ สาม เดือน อย่างน้อยๆก็คือ สาม เดือน ไม่ว่าจะฉีดตำแหน่งไหนก็ตามนะ เราจะนับเป็นแต่ละรอบที่ร่างกายเรา expose ต่อ botulinum toxin อย่างเช่น ถ้าเราจะฉีดวันนี้ริ้วรอยก็จะต้องเว้นไปอย่างน้อย สาม เดือน ถึงจะฉีด part อื่นได้ ทีนี้คำแนะนำก็คือฉีดทีเดียวไปเลยในวันเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย กราม ลิฟต์กรอบหน้า หรือว่าบางคนอาจจะฉีดบริเวณคอ เพื่อทำให้เส้นที่คอดูดีขึ้น หรือว่าบางคนฉีดบริเวณกล้ามเนื้อบ่าทราพีเซียสนะคะ เพื่อทำให้คอดูยาวขึ้นดูระหงขึ้นตรงบริเวณเนี้ย อืม หรือว่าบางคนก็ฉีด body ได้นะ ฉีดลดเหงื่อบริเวณรักแร้ได้ ฉีดลดน่องได้ โบก็สามารถฉีดได้หลายที่เลยค่ะ ก็ถ้ามี plan ว่าจะฉีดนะ แนะนำฉีดไปเลยทีเดียวในวันเดียวกันนะคะ แล้วก็เว้นไปอย่างน้อย สาม เดือน ค่อยฉีดรอบถัดไปนะ เพื่อลดโอกาสการดื้อโบในอนาคตค่ะ